เขายืนอยู่หน้าโลงศพของแม่ด้วยมือที่สั่นเทาดวงตาของเขาแดงก่ำแต่เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นผมขอเปิดโลงครับผมต้องรู้ความจริงน้ำเสียงของเขาแน่วแน่แม้ญาติพี่น้องจะพยายามห้ามปรามแต่เขากลับยืนยันเหมือนคนที่มีบางอย่างฝังใจอยู่แม่ของเขาเสียชีวิตเมื่อสามเดือนก่อนด้วยสาเหตุที่โรงพยาบาลลงบันทึกว่าหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันแต่สิ่งที่ทำให้เขานอนไม่หลับทุกคืนคือความรู้สึกแปลกประหลาดในวันสุดท้ายก่อนแม่จะจากไปแม่พูดกับเขาว่าอย่าไว้ใจใครแม้แต่คนในบ้านหลังพิธีฝังศพเขาเริ่มสังเกตพฤติกรรมคนในบ้านโดยเฉพาะลุงแท้ๆที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกันช่วงหลังแม่เริ่มซูบผอมแต่กลับไม่มีใครพาไปโรงพยาบาลทุกคำถามของเขาถูกเบี่ยงเบนด้วยคำว่าแม่แก่แล้วหรือแค่เหนื่อยในที่สุดเขาตัดสินใจยื่นเรื่องขอขุดศพเพื่อตรวจสอบใหม่ญาติพี่น้องไม่พอใจบางคนถึงขั้นตะคอกใส่เขาว่าจะบ้าเหรอทำแบบนี้มันไม่ให้เกียรติคนตายแต่เขากลับตอบอย่างเยือกเย็นว่าถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่ต้องกลัวความจริงวันที่ขุดลงมาถึงอากาศเงียบสงัดเหมือนธรรมชาติเองยังรอฟังความลับที่ถูกฝังไว้เขายืนมองโลงอย่างแน่วแน่มือของเจ้าหน้าที่ค่อยๆคลายตะปูที่ปิดฝาไว้พอเปิดฝาโลงออกกลิ่นเย็นๆของไม้เก่าๆโชยออกมาก่อนที่ทุกคนจะได้เห็นสิ่งที่อยู่ข้างในและในวินาทีนั้นเองทุกคนรอบข้างก็เบิกตากว้างบางคนยกมือปิดปากด้วยความตกใจบางคนก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัวเพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นนั้น ChatGPT เซไม่ใช่เพียงแค่ร่างของผู้หญิงสูงวัยที่นอนนิ่งเฉยอยู่ในชุดผ้าขาวสะอาดแต่คือรอยช้ำจำนวนมากบริเวณแขนและลำคอของเธอรอยเขียวคล้ำที่ไม่ควรจะมีในศพที่เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจยิ่งไปกว่านั้นบริเวณนิ้วมือของแม่ยังคงกำแน่นราวกับพยายามจะจับหรือปกป้องอะไรบางอย่างไว้ในวินาทีสุดท้ายของชีวิตชายหนุ่มยกมือปิดปากตัวเองน้ำตาเริ่มไหลทันทีเขาทรุดตัวลงข้างโลงกระซิบเบาๆว่าแม่แม่พยายามจะบอกผมใช่ไหมเจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์ที่ยืนดูอยู่ข้างๆเริ่มเข้าไปตรวจสอบร่างอย่างละเอียดและในขณะที่ทุกสายตาจับจ้องอยู่อย่างตึงเครียดเสียงของเจ้าหน้าที่ก็ดังขึ้นเบาๆแต่ชัดเจนนี่ไม่ใช่รอยตามธรรมชาติหลังเสียชีวิตนี่คือรอยที่เกิดจากการบีบเสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นทันทีญาติหลายคนมองหน้ากันอย่างตกใจบางคนเริ่มหน้าซีดเผือดบรรยากาศเริ่มเปลี่ยนเป็นตึงเครียดชายหนุ่มหันไปมองลุงของเขาซึ่งในขณะนั้นกำลังหลบสายตาราวกับไม่อยากเผชิญความจริงชายหนุ่มกัดฟันแน่นเขาหันไปพูดกับเจ้าหน้าที่เสียงดังฟังชัดผมขอให้ส่งศพแม่ไปชันสูตรใหม่ครับผมเชื่อว่าแม่ไม่ได้ตายเองทุกคนเงียบสนิทเหมือนถูกปิดเสียงด้วยความตกตะลึงบางคนเริ่มเดินออกห่างจากโลงศพเหมือนไม่อยากยุ่งเกี่ยวบางคนเริ่มมองไปที่ลุงของเขาด้วยสายตาสงสัยเพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นในวันนี้มันไม่ใช่แค่ร่างไร้วิญญาณแต่มันคือความจริงที่ถูกซ่อนมานานและกำลังจะถูกเปิดเผยทีละชั้นลุงของเขายืนเงียบดวงตาเริ่มไหววูบเล็กน้อยมือสองข้างกำแน่นอยู่ข้างลำตัวก่อนจะเอ่ยขึ้นเสียงสั่นเล็กน้อยว่าพอเถอะอย่าทำให้แม่ต้องลำบากอีกเลยแต่ประโยคนั้นกลับไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นชายหนุ่มลุกขึ้นยืนเต็มความสูงพลางจ้องหน้าลุงของตนด้วยแววตาที่ไม่เคยสั่นไหวแม่ลำบากตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่แล้วตอนนี้ผมจะไม่ยอมให้ใครทำเหมือนเธอไม่มีค่าอีกเจ้าหน้าที่เริ่มทำการเก็บหลักฐานเพิ่มเติมจากร่างของแม่กล้องจากตำรวจบันทึกภาพอย่างละเอียดพวกเขาเริ่มจดบันทึกข้อมูลและสอบถามผู้เกี่ยวข้องคนในบ้านเริ่มลังเลบางคนยอมเปิดปากเล่าเหตุการณ์ก่อนแม่เสียชีวิตหลายคำตอบเริ่มไม่ตรงกันบางเรื่องฟังดูขัดแย้งจนชัดเจนว่ามีบางอย่างผิดปกติ ไม่นานนักเจ้าหน้าที่ก็พบวัตถุบางอย่างที่ถูกซ่อนไว้ในขอบเสื้อของแม่ เป็นกระดาษแผ่นเล็กๆที่ถูกพับไว้อย่างแน่นหนาแม้จะเลือนรางเพราะความชื้นแต่ยังพออ่านได้ว่า ระวังคนใกล้ตัวเขาไม่ต้องการให้ฉันมีชีวิตอยู่ วินาทีนั้นบรรยากาศเย็นยะเยือกทั่วสุสานยิ่งเงียบกว่าก่อนเปิดโลงทุกคนต่างตระหนักแล้วว่าสิ่งที่ชายหนุ่มสงสัยมาตลอดนั้นไม่ใช่แค่ภาพหลอนหรืออคติแต่มันคือคำเตือนสุดท้ายของคนเป็นแม่ที่แม้ตายไปแล้วก็ยังคงปกป้องลูกจนลมหายใจสุดท้ายเสียงตำรวจเริ่มเรียกตัวลุงเพื่อสอบปากคำชายหนุ่มยืนมองอยู่เงียบๆดวงตาเปื้อนน้ำตาแต่แข็งกร้าวเขากระซิบในใจว่าแม่ครับผมจะไม่ปล่อยให้ความจริงตายไปพร้อมกับแม่แน่นอนเสียงไซเรนของรถตำรวจดังขึ้นเบาๆจากทางไกลขณะที่ลุงของเขาถูกเชิญตัวไปยังสถานีตำรวจทุกสายตาจับจ้องด้วยความเงียบสงัดบางคนยกมือปิดปากน้ำตาเริ่มเอ่อคลอจากความรู้สึกผิดในใจที่ไม่เคยเอะใจเลยว่าภายใต้ความสงบของครอบครัวนี้ซ่อนความมืดดำอะไรไว้ชายหนุ่มยังคงยืนอยู่ข้างโลงศพมือวางเบาๆบนขอบไม้เย็นเฉียบเขารู้ดีว่าแม่ของเขาไม่ใช่เพียงเหยื่อของความโหดร้ายแต่ยังเป็นหญิงแกร่งที่พยายามส่งสัญญาณให้เขาเข้าใจในช่วงเวลาสุดท้ายเจ้าหน้าที่นิติเวชเดินเข้ามาใกล้พูดเสียงเบาว่าเราจะทำการตรวจสอบอย่างละเอียดครับและถ้าเป็นคดีฆาตกรรมเราจะไม่ให้คนผิดลอยนวลเขาพยักหน้าช้าๆดวงตายังคงจ้องไปที่ใบหน้าซีดขาวของแม่ที่นอนนิ่งในโลงสงบราวกับเธอเองก็รอวันนี้วันที่ความจริงจะถูกเปิดเผยลมเย็นพัดผ่านใบไม้เหนือศีรษะของทุกคนเสียงกิ่งไม้เสียดสีกันเบาๆเหมือนเสียงกระซิบจากวิญญาณผู้ล่วงลับชายหนุ่มยืนขึ้นเต็มความสูงสูดลมหายใจลึกและพูดเบาๆแต่หนักแน่นแม่ครับผมสัญญาผมจะสู้จนกว่าทุกอย่างจะถูกเปิดเผยผมจะไม่หยุดไม่ว่าความจริงจะเจ็บแค่ไหนก็ตามเขาหันหลังกลับเดินไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ปล่อยให้โลงศพถูกปิดลงอย่างช้าๆแต่คราวนี้ไม่ใช่เพื่อปิดความลับแต่เพื่อปิดฉากความอยุติธรรมที่กำลังจะถูกเปิดโปงอย่างแท้จริงระหว่างที่ชายหนุ่มเดินเคียงข้างเจ้าหน้าที่ดวงตาของเขายังคงแดงก่ำแต่แววตานั้นกลับเด็ดเดี่ยวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเบื้องหลังของเขาโลงศพของแม่กำลังถูกปิดลงอย่างช้าๆท่ามกลางสายลมที่พัดต้องใบไม้ราวกับเป็นเสียงกระซิบแห่งความยุติธรรมที่ใกล้จะได้ฟื้นคืนเมื่อมาถึงสถานีตำรวจเขาถูกพาเข้าสู่ห้องสอบสวนเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมเขาเล่าทุกอย่างตั้งแต่จุดเริ่มต้นความเปลี่ยนแปลงของแม่พฤติกรรมแปลกๆของลุงความพยายามที่จะถามแต่กลับถูกปัดตกและความฝันแปลกประหลาดที่แม่มาหาเขาทุกคืนร้องไห้และเอื้อมมือเหมือนกำลังขอความช่วยเหลือตำรวจเริ่มรวบรวมหลักฐานย้อนหลังข้อมูลทางการแพทย์บันทึกกล้องวงจรปิดการโอนเงินและคำให้การจากคนในบ้านเริ่มมีข้อมูลหลายอย่างที่เชื่อมโยงกันได้อย่างไม่น่าเชื่อเงินในบัญชีของแม่หายไปก้อนใหญ่ไม่กี่วันก่อนเสียชีวิตโทรศัพท์ของแม่ถูกรีเซ็ตและลุงของเขาเป็นคนถือโทรศัพท์เครื่องนั้นหลังจากวันฝังศพเสียงเคาะประตูห้องสอบสวนดังขึ้นเจ้าหน้าที่อีกคนเดินเข้ามาพร้อมซองเอกสารในมือเขายื่นให้สารวัตรใหญ่ก่อนที่เขาจะหันไปมองชายหนุ่มแล้วพูดช้าๆว่า เราพบลายนิ้วมือของลุงคุณตรงบริเวณคอเสื้อของแม่คุณ และมี ดี เอ็น เอ ของเขาใต้เล็บมือแม่ ชายหนุ่มนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะหลับตาแน่นน้ำตาหยดหนึ่งไหลออกมาอย่างเงียบๆไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะในที่สุด ความจริงก็เริ่มปรากฏขึ้นทีละเสี้ยว อีกไม่กี่ชั่วโมงถัดมาลุงของเขาถูกตั้งข้อสงสัยอย่างเป็นทางการตำรวจนำตัวเข้าสู่การควบคุมเพื่อสอบสวนในเชิงลึกและในขณะที่ลุงนั่งอยู่ในห้องสอบสวนเขาเงียบไม่พูดอะไรเลย แต่แววตาเริ่มวูบไหวเหมือนคนที่กำลังสู้กับบางอย่างในใจ ชายหนุ่มมองผ่านกระจกเงามองทะลุห้องสอบสวนร่างของลุงที่เคยเชื่อใจเคยฝากชีวิตไว้บัดนี้กลายเป็นคนที่เขาสงสัยมากที่สุดเขากำมือแน่นพลางกระซิบกับตัวเองอีกครั้งว่า ความยุติธรรมของแม่ ผมจะนำมันกลับมาให้ได้ไม่ว่าใครจะต้องล้มลงในกระบวนการนี้ก็ตามการสอบสวนยืดเยื้อไปจนถึงช่วงค่ำแต่ละคำถามของตำรวจเหมือนค้อนเหล็กที่ค่อยๆทุบกำแพงเงียบของลุงชายหนุ่มทีละชั้นลุงของเขายังคงไม่ยอมพูดอะไรแม้จะถูกถามซ้ำๆด้วยหลักฐานที่เริ่มมัดตัวมากขึ้นทุกขณะแต่สิ่งที่ชายหนุ่มรู้สึกได้คือความกลัวในแววตาของลุงกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าด้านนอกห้องสอบสวนชายหนุ่มนั่งอยู่กับแฟ้มเอกสารที่เต็มไปด้วยรูปแม่รายงานการชันสูตรใหม่และจดหมายลับฉบับนั้นเขาเปิดมันอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกตัวอักษรเหมือนเสียงกระซิบจากวิญญาณแม่ที่ยังไม่ยอมหลับไหล ระหว่างที่เขากำลังคิดเสียงเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็เดินเข้ามาและกล่าวอย่างรวดเร็ว เขายอมพูดแล้วครับชายหนุ่มลุกพรวดขึ้นทันทีหัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอกเขารีบเดินไปยังห้องสอบสวนอีกครั้งพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เปิดประตูให้เขาเข้าไปฟังการให้ปากคำลุงของเขานั่งตัวสั่นเล็กน้อยสีหน้าซีดเผือดเขาไม่กล้าสบตาหลานชายแม้เพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะพูดด้วยเสียงแหบพร่าฉันไม่ได้ตั้งใจวันนั้นเธอดูเหมือนจะรู้เรื่องเงินเรื่องที่ฉันแอบเอาไปใช้หนี้ฉันแค่พยายามปิดปากไม่คิดว่าเธอเสียงของลุงค่อยๆหายไปในลำคอราวกับกำลังจมดิ่งลงไปในหลุมแห่งความผิดบาปที่ตัวเองขุดไว้ชายหนุ่มนิ่งไปไม่มีคำด่าไม่มีคำก่นประณามมีเพียงความเงียบที่เย็นยะเยือกและดวงตาแน่นิ่งที่เต็มไปด้วยความผิดหวังลึกสุดใจเพราะคนที่แม่เคยไว้ใจคนที่เขาเองก็เคยเรียกว่าครอบครัวได้แปรเปลี่ยนเป็นผู้ทำลายเธอด้วยมือเปล่าตำรวจบันทึกคำรับสารภาพทันทีและเริ่มดำเนินคดีอย่างเป็นทางการข้อหาหนักที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในครอบครัวเดียวกันกำลังจะกลายเป็นความจริงในศาลยุติธรรมชายหนุ่มเดินออกจากสถานีตำรวจในคืนนั้นพร้อมสายลมเย็นที่พัดผ่านหน้าเขาแงนมองฟ้าดวงดาวเริ่มเปล่งแสงบนท้องฟ้ากว้างไกลเขาพูดเบาๆราวกับให้เสียงนั้นลอยไปกับลมแม่ครับวันนี้ความจริงเริ่มเปิดเผยแล้วผมหวังว่าแม่จะได้พักอย่างสงบเสียทีนะครับ แต่ในใจเขารู้ดีว่าเรื่องนี้ยังไม่จบยังมีบางอย่างที่เขาต้องสืบให้รู้ลึกยิ่งกว่านี้เพราะเบื้องหลังความตายของแม่อาจจะไม่ใช่แค่ความโลภเท่านั้นที่เป็นแรงจูงใจในคืนนั้นเองขณะที่ชายหนุ่มกลับถึงบ้านเขาเดินผ่านห้องของแม่ที่ยังคงถูกเก็บไว้เหมือนเดิมทุกอย่างทุกมุมเต็มไปด้วยกลิ่นของความทรงจำทั้งผ้าห่มผืนโปรดรูปถ่ายวันเด็กและตุ๊กตาผ้าเก่าๆที่แม่เคยเย็บให้เองกับมือเขานั่งลงบนพื้นข้างเตียงลูบไล้กรอบรูปของแม่ช้าๆก่อนจะสังเกตเห็นซองจดหมายเก่าๆซ่อนอยู่ใต้ลิ้นชักชั้นล่างสุดมันเปื้อนฝุ่นแต่กลับถูกผูกไว้แน่นหนาราวกับไม่ต้องการให้ใครเปิดมือของเขาสั่นเล็กน้อยเมื่อคลี่จดหมายนั้นออกในนั้นมีจดหมายลายมือแม่เขียนไว้ว่า ถ้าวันหนึ่งแม่เป็นอะไรไปโดยไม่คาดคิดจงจำไว้ว่าอย่าหยุดที่แค่ความตายของแม่เพราะมันมีคนที่ยืนอยู่ข้างหลังเขาอีกคนหนึ่ง ใจชายหนุ่มเต้นแรงขึ้นทันทีเขา ใครคือเขาอีกคนที่แม่พูดถึง ลุงของเขาเพิ่งถูกจับแล้วทำไมแม่ถึงทิ้งคำเตือนไว้เหมือนยังมีเงาอีกคนอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ เขารีบลุกขึ้นเดินไปยังห้องเก็บเอกสารของบ้านเขาหรือกล่องเอกสารเก่าๆทุกกล่องที่แม่เคยใช้เก็บใบเสร็จเอกสารกู้ยืมเอกสารบ้านและกระดาษโน้ตส่วนตัวจนไปเจอบางอย่างที่ทำให้เขาชะงัก เป็นสำเนาสัญญากู้เงินจำนวนมหาศาลที่ไม่ได้มีแค่ลายเซ็นของลุง แต่ยังมีลายเซ็นของอาเขยซึ่งเป็นคนที่ภายนอกดูอบอุ่นและมักช่วยแม่เรื่องเงินมาโดยตลอด เขาเริ่มเชื่อมโยงเรื่องราวในหัวอย่างรวดเร็ว แม่อาจไม่ได้ถูกฆ่าแค่เพราะเรื่องเงินหนี้ของลุงแต่อาจมีใครบางคนที่รู้เรื่องมากกว่านั้นและไม่ต้องการให้แม่เปิดโปง ชายหนุ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดรายชื่อแล้วหยุดที่ชื่อหนึ่ง อาเขย เขากดโทรออกเสียงสัญญาณดังขึ้นหนึ่งครั้งสองครั้ง ปลายสายรับเร็วผิดปกติว่าไง พอรู้ความจริงแล้วใช่ไหม ชายหนุ่มชะงักน้ำเสียงของอาเขยไม่มีความตกใจไม่มีแม้แต่คำทักทาย เพียงแต่พูดต่อด้วยน้ำเสียงเย็นเยือก บางอย่างแกไม่ควรขุดมันขึ้นมาจากหลุมตั้งแต่แรก เสียงตามสายเงียบไปชั่วครู่แต่ชายหนุ่มรู้ดีว่านี่ไม่ใช่ความเงียบธรรมดามันคือความเงียบที่แฝงด้วยคำขู่คำเตือนหรือแม้กระทั่งการท้าทาย เขากัดฟันแน่นก่อนจะตอบกลับด้วยเสียงเรียบแต่เด็ดขาด ผมขุดแล้วและผมจะขุดให้ลึกกว่านี้จนทุกคนที่ทำร้ายแม่ต้องได้รับผลของมัน ปลายสายหัวเราะเบาๆเยาะเย้ยคิดว่าความยุติธรรมมีจริงเหรอ แกยังเด็กเกินไปที่จะเข้าใจว่าโลกมันเน่าแค่ไหน ก่อนที่สายจะถูกตัดไปเสียงสุดท้ายของอาเขยกลับยิ่งทำให้หัวใจของชายหนุ่มหนักขึ้น ระวังตัวไว้ด้วยคนที่รู้มากมักอยู่ได้ไม่นาน เสียงตัดสายดังขึ้นพร้อมความเงียบรอบตัวที่เย็นเยือกราวกับทั้งบ้านกลายเป็นหลุมฝังศพอีกหลุมหนึ่งที่เต็มไปด้วยความลับที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผย ชายหนุ่มวางโทรศัพท์ลงช้าๆสมองเต็มไปด้วยคำถามอาเขยมีส่วนร่วมตั้งแต่เมื่อไหร่ ใครอีกที่เกี่ยวข้อง แม่รู้มากขนาดไหน เขาลุกขึ้นเดินไปยังชั้นบนของบ้านเปิดตู้ไม้เก่าๆที่แม่เคยใช้เก็บของลับส่วนตัวและในมุมนั้นเขาพบกล่องเล็กๆกล่องหนึ่งทำจากไม้แกะสลักมีชื่อแม่สลักไว้เบาๆด้วยลายมือของเธอ เมื่อเปิดออกด้านในมีกุญแจเล็กๆพร้อมกับกระดาษโน้ตที่เขียนว่า ถ้าแกอ่านถึงตรงนี้แล้วจงไปที่บ้านหลังเก่าของยายห้องใต้ดินจะให้คำตอบทั้งหมด หัวใจของเขาเต้นไม่เป็นจังหวะบ้านหลังเก่าของยายถูกทิ้งร้างมานานหลายปีไม่มีใครเข้าไปนับตั้งแต่ยายเสียมันอยู่ห่างจากหมู่บ้านราวสามสิบกิโลเมตรกลางป่าห่างไกลจากสายตาและแสงไฟเมือง แต่ตอนนี้ชายหนุ่มรู้แน่แล้วว่าคำตอบที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในเอกสารไม่ได้อยู่ในปากของคนโกหกแต่มันอาจจะซ่อนอยู่ที่นั่นห้องใต้ดินที่ไม่มีใครพูดถึง เขากำกุญแจไว้แน่นในมือก่อนจะหยิบเป้ขึ้นหลังเปิดประตูบ้านและก้าวเข้าสู่ความมืดของคืนที่ไร้ดวงจันทร์พร้อมกับลมที่พัดมาเบาๆเหมือนเสียงกระซิบของแม่ ความจริง รออยู่ใต้พื้นดิน เสียงลมหอนดังลอดต้นไม้สองข้างทางที่เรียงรายราวกับเฝ้ามองผู้มาเยือนบ้านหลังเก่าของยายตั้งตระหง่านอยู่กลางพื้นที่รกร้างไม่มีไฟฟ้าไม่มีผู้คนมีเพียงเงาเงียบงันของความทรงจำ ชายหนุ่มจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้หน้าบ้านไฟหน้าสาดสว่างไปที่ประตูไม้ผุพังที่เหมือนจะเปิดเองทุกครั้งที่ลมพัดแรงเขาก้าวเข้าไปช้าๆพร้อมไฟฉายในมือทุกฝุ่นที่เขาสัมผัสทุกเสียงไม้ลั่นที่ได้ยินเหมือนจะเตือนเขาว่ากลับไปเถอะ แต่เขาไม่หยุด เขาเดินไปยังห้องครัวเก่าๆที่เคยมีเสียงหัวเราะของยายเสียงแม่ตอนเด็กเสียงจานกระทบกันและกลิ่นแกงส้มร้อนๆทุกอย่างเคยมีชีวิตแต่ตอนนี้กลายเป็นเพียงภาพจางๆที่เหลืออยู่ในความทรงจำ เขาเดินตรงไปยังมุมห้องที่ปูกระเบื้องสีแตกต่างจากที่อื่นหัวใจเต้นแรงยิ่งกว่าเดิมเขาเคยจำได้ว่าแม่เคยบอกตอนเด็กว่าอย่าเปิดพื้นตรงนี้น้ำมันเก่าเดี๋ยวตกลงไป แต่ตอนนี้เขารู้ว่าแม่กำลังซ่อนอะไรไว้ที่นี่ เขาคุกเข่าลงใช้มือปัดฝุ่นแล้ว ดึงแผ่นกระเบื้องที่หลวมออกใต้กระเบื้องนั้นมีฝาไม้ซ่อนอยู่และกลอนเก่าๆที่ล็อกมันไว้พอดีกับกุญแจในมือ เสียงคลิก ดังขึ้นเบาๆเมื่อกุญแจไขเข้ารูและหมุนเปิดอย่างสมบูรณ์ฝาไม้เปิดออกพร้อมกลิ่นชื้นๆของห้องใต้ดินที่ไม่ได้ถูกเปิดมานานหลายสิบปี เขาค่อยๆปีนลงไปพร้อมไฟฉายที่ส่องไปข้างหน้าทุกย่างก้าวในบันไดไม้เก่าราวกับเสียงนาฬิกาที่นับถอยหลังไปสู่ความจริง ภายในห้องใต้ดินนั้นมีเพียงกล่องเหล็กเก่าๆวางอยู่กลางห้องรอบข้างเต็มไปด้วยฝุ่นและรอยหยากไย่แต่กล่องนั้นยังสะอาดเหมือนเพิ่งถูกเช็ดไม่กี่วันก่อน เขาเปิดกล่องด้วยมือที่สั่นเล็กน้อยและสิ่งที่อยู่ข้างในคือเอกสารจำนวนมาก ใบโอนที่ดินบัญชีเงินฝากปริศนาใบกู้เงินปลอมและรูปถ่ายขาวดำจำนวนหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน หนึ่งในรูปถ่ายนั้นคือแม่ของเขาตอนสาวยืนอยู่กับชายคนหนึ่ง ไม่ใช่ลุง แต่คืออาเขย ในภาพนั้นทั้งคู่ยืนหน้าบ้านหลังนี้ใต้ต้นไม้ใหญ่ และในมือของแม่มีแฟ้มสีดำเล่มหนึ่งที่เหมือนกับแฟ้มที่ตอนนี้เขากำลังถืออยู่ แต่สิ่งที่ทำให้เขาต้องเบิกตากว้างคือภาพถัดไป แม่ของเขากำลังยื่นเอกสารให้ตำรวจคนหนึ่ง และตำรวจคนนั้นคือคนเดียวกับที่สอบสวนลุงเขาในสถานีเมื่อวานนี้ ความจริงครั้งนี้อาจลึกกว่าที่เขาเคยคิด ชายหนุ่มจ้องมองภาพถ่ายนั้นด้วยหัวใจที่เต้นระรัวดวงตาของเขาไม่สามารถละจากใบหน้าของตำรวจในรูปได้เลยคนคนเดียวกับที่เขาเพิ่งไว้ใจคนที่เขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังคนที่บอกว่าจะสืบให้ความยุติธรรมกับแม่ของเขา ความรู้สึกหนักแน่นแปรเปลี่ยนเป็นความเย็นเยียบที่ไหลผ่านสันหลังราวกับน้ำแข็งราวกับเขาเพิ่งก้าวข้ามเส้นบางๆจากผู้แสวงหาความจริงไปสู่ผู้ที่เข้าใกล้อันตรายอย่างไม่รู้ตัว เขารีบเก็บภาพและเอกสารทั้งหมดใส่กระเป๋าก่อนจะปีนกลับขึ้นมาจากห้องใต้ดินความมืดด้านบนดูน่ากลัวกว่าเดิมท้องฟ้าสีดำไม่มีแม้แต่แสงดาวเหมือนทุกอย่างปิดตายไว้ไม่ให้ใครเห็นสิ่งที่เขากำลังค้นพบ เมื่อกลับถึงบ้านเขาเริ่มเรียงลำดับทุกอย่าง ตั้งแต่ความตายของแม่ความเคลื่อนไหวของลุงการข่มขู่จากอาเขยและตอนนี้ตำรวจที่ควรจะเป็นผู้รักษาความยุติธรรมกลับอาจเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด เขานั่งลงอย่างเงียบๆพร้อมพินิจทุกเอกสารแม่ของเขาดูเหมือนจะพยายามเปิดโปงการยักยอกเงินจากกองทุนของครอบครัวที่เกี่ยวข้องกับอาเขยลุงและตำรวจท้องถิ่นระดับสูง ข้อมูลบางส่วนในแฟ้มแสดงให้เห็นว่าแม่เคยรวบรวมหลักฐานและนำไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจหลายปีก่อนแต่เรื่องกลับถูกเงียบอย่างน่าประหลาดและหลังจากนั้นไม่นานทุกอย่างในบ้านก็เริ่มเปลี่ยน การถูกเพิกเฉยความระแวงความกลัวและสุดท้าย ความตายของแม่ ชายหนุ่มเริ่มติดต่อทนายความอิสระและนักข่าวที่เชื่อถือได้เขาไม่ไว้ใจตำรวจอีกต่อไปการเผยแพร่ความจริงในที่สาธารณะคือทางเดียวที่เขาเลือก ไม่กี่วันถัดมาข่าวออนไลน์สำนักหนึ่งได้เผยแพร่เอกสารและหลักฐานทั้งหมดภาพถ่ายแม่ของเขาเอกสารการยักยอกรูปถ่ายตำรวจที่รับเอกสารจากแม่และแม้กระทั่งบทสัมภาษณ์จากเขาเอง เรื่องราวนี้กลายเป็นกระแสชั่วข้ามคืน หญิงม่ายผู้พยายามเปิดโปงความจริงกลับต้องจบชีวิตอย่างลึกลับ ลูกชายขุดศพแม่พบความลับที่ทำให้ตำรวจสะเทือนทั้งโรงพัก ความตายที่ไม่เงียบ เมื่อคนตายส่งเสียงได้ดังยิ่งกว่าคนเป็น ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงตำรวจจากหน่วยสืบสวนกลางเริ่มลงพื้นที่สอบสวนตำรวจคนเดิมที่ชายหนุ่มเคยไว้ใจถูกสั่งย้ายและสอบวินัยเร่งด่วนท่ามกลางเสียงกดดันจากสังคม ลุงของเขาที่อยู่ในเรือนจำถึงขั้นร้องขอให้ให้การเพิ่มเติมโดยอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าแค่ทำตามคำสั่ง และในคำให้การนั้นเองเขาเอ่ยชื่อของตำรวจและอาเขยอย่างชัดเจนว่าคือคนสั่งให้จัดการ หลักฐานทั้งหมดเริ่มต่อกันเป็นภาพเดียว ความจริงเริ่มกระจ่างออกมาทีละชั้นคนที่เคยอยู่เบื้องหลังต่างเริ่มพลาดพลั้งและเผยตัวเองอย่างไม่รู้ตัว หนึ่งเดือนถัดมาอาเขยถูกจับในข้อหาฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และการสมรู้ร่วมคิดกับเจ้าหน้าที่รัฐในการปกปิดความผิดลุงถูกเพิ่มโทษเป็นจำคุกตลอดชีวิตส่วนตำรวจท้องถิ่นถูกดำเนินคดีและถูกถอดยศ ชายหนุ่มยืนอยู่หน้าหลุมศพแม่อีกครั้งคราวนี้ เขามาในชุดสูทเรียบร้อยพร้อมช่อดอกไม้สีขาวในมือดอกไม้ที่เขาไม่กล้าถือมาในวันแรกที่เปิดโลงเพราะเขาไม่มั่นใจว่าแม่จะได้พักอย่างสงบจริงหรือไม่ แต่วันนี้เขารู้แล้วว่าแม่จะหลับตาอย่างเป็นสุข เขาวางดอกไม้ลงช้าๆพร้อมกระซิบเสียงเบาแต่อ่อนโยน แม่ครับผมทำได้แล้ว ความจริงของแม่ไม่ถูกฝังอีกต่อไป ลมเย็นพัดผ่านเบาๆคล้ายกับเสียงตอบรับจากใครบางคนที่เฝ้าดูอยู่บนฟ้า และในวินาทีนั้น เขายิ้ม ยิ้มที่ไม่ได้เกิดจากชัยชนะแต่จากการปลดปล่อยหัวใจของลูกคนหนึ่งที่รักแม่สุดหัวใจ